ในที่สุดเรื่องราวของ Thor Love and Thunder ซึ่งมีการพาทีมขวัญใจมหาชน อย่าง Guardian of the Galaxy เข้ามาร่วมจอยนั้น ก็ได้ผ่านพ้นไปจนได้ และแม้ว่าเราจะได้เห็นทีมทีมนี้ปรากฏมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ที่อาจจะส่งผลกระทบไปถึงภาพยนตร์ภาคที่ 3 ซึ่งน่าจะเป็นภาคจบ หากอิงจากข้อมูลในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ฉะนั้นในวันนี้เราจึงขอมาลองคาดเดาถึง 7 สิ่งที่เราอาจจะได้เห็นใน Guardian of the Galaxy Volume 3 ว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรที่น่าสนใจจากเบาะแสเบื้องต้นกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยดู หรือดูไม่ครบและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ การปรากฏตัวของอดัมวอลล็อกที่มาแน่นอน เบาะแสล่าสุดของอดัมวอลล็อกที่ปรากฏออกมาครั้งสุดท้ายในดาวโซเวเรน ซึ่งผู้ปกครองดาวอย่างอเยชา หมายมั่นปั้นมือที่จะส่งตัวละครนี้มาจัดการเหล่าการเดียนเป็นอย่างมาก โดยในตอนนี้เองทางมาเวลก็ยืนยันแล้วว่านักแสดงที่จะมารับบทอดัมวอลล็อกจะเป็นวิลพอลเตอร์ นักแสดงชาวอังกฤษวัย 29 ปี ที่มีผลงานการแสดงผ่านตาเรามาแล้ว ทั้ง Son of Rambow และ Where is the Miller รวมไปถึงมีภาพหลุดออกมาแล้วด้วยซ้ำมันจึงเป็นการยืนยันแล้วว่าอดัมจะปรากฏตัวออกมาใน Guardian of the Galaxy Volume 3 แน่นอน และจะมีบทบาทสำคัญต่อไปในจักรวาล MCU มันจึงเป็นไปได้ว่าอดัมจะปรากฏตัวออกมาในฐานะวายร้ายหลักของเรื่อง ตามที่อเยชาวางแผนให้เขามาจัดการกับเหล่าการเดียน ซึ่งทีมสุดเกรียนก็จะต้องรับมือกับสิ่งมีชีวิตพลังระดับคอสมิกที่เก่งกาจกว่าโรแนน และโหดเทียบเท่ากับอีโก้ในภาคที่แล้วแน่นอน แต่ก็อยู่ที่ว่าเส้นเรื่องนั้นจะต้องการให้อดัมก้าวขึ้นไปเป็นวายร้ายแบบเต็มตัวยาวๆ หรืออาจจะค่อยๆ แปรพักตร์มาเป็นฮีโร่ในภายหลัง แถมการเลือกให้นักแสดงที่ผ่านงานคอมเมดี้จัดๆอย่างวิลพอร์เตอร์มารับบทนี้ มันก็ค่อนข้างจะมีแนวโน้มสูงว่าอดัมในเวอร์ชั่นของ MCU อาจจะมาในแนวฮามากกว่าเอาจริงเอาจังแบบในคอมิกก็เป็นได้ และก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าพลังในคราวนี้ของเขาจะออกมาในแนวไหน เนื่องจากเรื่องราวของถุงมือ Infinity Gauntlet ที่เกี่ยวข้องกับตัวอดัมโดยตรงในคอมิกก็ได้ผ่านพ้นไปในจักรวาลหลักแล้ว และไม่น่าจะวกกลับมาได้ในเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์ในทีมที่เปลี่ยนไป อย่าลืมว่าในเวลานี้เราก็ได้เห็นไปแล้วจาก Thor Love and Thunder ว่าสมาชิกในทีมการเดียนจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆแค่ไหน ไล่ตั้งแต่มีเนบูล่าสมาชิกอารมณ์ร้อนเข้ามาอยู่ในทีมหลัก และน่าจะออกมาทำภารกิจร่วมกันได้สักพักหนึ่งแล้ว มีเครกลินที่เข้ามาสร้างความปวดหัวให้กับทีม ส่วนแมนเทสแม้ว่าจะเข้ามาในทีมตั้งแต่ช่วงท้ายของภาคที่ 2 และเข้าไปทำศึกกับธานอสมาแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นความเป็นไปของเธอปรากฏออกมามากนักทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกว่ามีแค่เนบูล่ากับร็อกเก็ตแรคคูนเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ในตอนที่ทุกคนถูกดีดนิ้วให้หายไป ทั้งสองจึงน่าจะสนิทกันมากๆ ทั้งๆที่ไม่น่าจะเป็นคู่ที่สนิทกันได้เลย ในตอนนี้ร็อกเก็ตและเนบูลาจึงน่าจะเป็นสมาชิกในทีมที่มีประสบการณ์เยอะมากๆ หลังจากที่ได้เข้าไปร่วมทีมกับอเวนเจอร์แบบจริงๆจังๆ ในหลายๆภารกิจที่กินเวลาสุดนานมาแล้ว ทั้งสองจึงน่าจะแชร์ประสบการณ์ หรือสิ่งที่ได้เจอมาให้กับคนในทีมได้ดีมากๆ ภารกิจตามหากาโมรา หลังจากที่แยกกับตอมาแล้วในช่วงต้นของ Thor Love and Thunder ทีม Guardian ก็น่าจะตระเวนออกไปทำภารกิจต่างๆ ตามดาวแต่ละดวง ซึ่งน่าจะมีทั้งงานหนักและงานเบารอพวกเขาอยู่ตามปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่ปีเตอร์ควิลรวมไปถึงสมาชิกในทีมจะทิ้งไปไม่ได้แน่ๆ ก็คือการออกตามหากาโมราที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในเส้นเวลานี้ แม้ว่าเธอจะเดินทางมาจากอีกไทม์ไลน์ซึ่งก็คือไทม์ไลน์จากปี 2014 ก็ตาม ไม่ใช่กาโมราแบบที่เราคุ้นเคยกันดีแน่นอน เพราะเธอจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเหล่า Guardian แถมยังเพิ่งหลุดพ้นมาจากการปกครองของธานอสได้แป๊บเดียว นั่นจึงหมายความว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีม จะเดินทางไปเจอเธอ แล้วรับเธอกลับเข้ามาตามปกติเหมือนเดิมแบบง่ายๆ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเส้นเรื่องในภาคที่ 3 นี้จะเอื้อให้ทีมได้ออกผจญภัยแบบเลี่ยงไม่ได้กับกาโมราที่มาจากปี 2014 อีกครั้ง และแชร์เรื่องราวที่ทีมมีต่อกาโมราซึ่งตายไปแล้วให้เธอได้รับรู้ ซึ่งก็คงจะมีการสร้างให้เธอมีเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมาอีกด้วย แถมยังต้องไม่ลืมว่ายังไงเนบูล่าในปัจจุบันก็มีความสัมพันธ์ที่เริ่มดีขึ้นกับกาโมราแล้ว เนบูล่าจึงอาจจะเป็นหนึ่งตัวแปรที่จะทำให้พี่สาวของเธอกลับเข้ามาร่วมทีมได้ กลับไปสู่ต้นกำเนิดของร็อกเก็ตหลังจากผ่านเรื่องราวไป2ภาคแล้ว เราก็คงจะได้เห็นถึงต้นกำเนิดของตัวละครต่างๆในทีมแทบจะทุกตัวปรากฏออกมาเรื่อยๆจนน่าจะครบทีม สตาร์ลอร์ดนั้นเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาจากมิสซูรีที่ได้พบว่าพ่อของเขาเป็นสิ่งมีชีวิตระดับดาวเคราะห์กาโมราและเนบูลาคือลูกเลี้ยงของธานอสที่ถูกจับมาฝึกตั้งแต่เด็กแมนทิสคือสิ่งมีชีวิตที่อีโก้จับมาเลี้ยงเพื่อหวังจะใช้ประโยชน์เรกลินคือมือขวาของยอนดูที่ปีเตอร์ควิลคงจะรู้จักมานานแล้ว ส่วนในรายของแดรกเรื่องราวในอดีตของเขาที่มีต่อภรรยากับลูกสาว ก็ได้ถูกเล่าออกมาผ่านบทสนทนาแทบนับไม่ถ้วน จะเหลือก็เพียงแค่กรูทกับร็อกเก็ตเท่านั้น ที่ยังไม่เคยมีเรื่องราวในอดีตปรากฏออกมาเยอะเท่าไหร่ในฉบับภาพยนตร์ แต่ส่วนตัวละครที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็นร็อกเก็ตที่มีเพียงบทสนทนากล่าวออกมาสั้นๆ ว่าเขาคือสัตว์ที่ถูกจับมาทดลองให้ฉลาดเหนือสิ่งมีชีวิตอื่น และคนที่จับมาก็น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในดาวแห่งหนึ่ง มันจึงน่าสนใจมากๆ ว่าอาจจะมีการปูเรื่องราวอันน่าเศร้าในปูมหลังของร็อกเก็ตออกมาในภาคที่ 3 นี้แบบเต็มๆ หลังจากที่ตัวละครอื่นๆ ได้มีการกลับไปชำระเรื่องราวในอดีต จนไม่น่าจะมีประเด็นไหนให้เล่นต่ออีกแล้ว แถมการพาร็อกเก็ตกลับไปยังต้นกำเนิด ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นดาวอย่างเคาน์เตอร์เอิร์ธซึ่งเป็นสถานที่ที่เหล่าสัตว์ถูกจับมาทดลองเพื่อเฝ้าดูวิวัฒนาการขั้นสูงก็เป็นได้ ตัวละครไฟเลเวล นี่อาจจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เห็นการเปิดตัวคาแรคเตอร์ใหม่ๆของภาพยนตร์ เพราะนอกจากวิลพอร์เตอร์แล้ว นักแสดงอีกคนที่เจมส์กันเลือกเข้ามา ก็คือดานิเอล่าเมลชัวนักแสดงสาวชาวโปรตุเกสที่เคยร่วมงานกับเจมส์กันใน The Suicide Squad ซึ่งก็น่าสนใจว่าบทบาทของเธอจะมาปรากฏเป็นใครในเรื่องกันแน่ และก็มีการคาดเดาว่าบทที่เธอจะมารับก็อาจจะเป็นไฟเลเวลและอาจจะเป็นไปได้ถึงขั้นมีตัวละครมูนดรากอนที่เป็นลูกสาวของแดร็กเลยด้วยซ้ำซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าดานิเอล่าเมลชัวจะรับบทเป็นใครกันแน่ เพราะนี่ถือเป็นนักแสดงที่เจมส์กันรักมากที่สุดคนหนึ่ง จนไม่ยอมปล่อยให้เธอตายใน The Suicide Squad เพราะความน่ารักของนักแสดงคนนี้ โอกาสที่เราจะได้เห็นโนวา หลังจากที่ได้เห็นเหล่าโนวาล้มตายกันไปในภาคแรก แถมโรมันเดย์ก็ยังปรากฏตัวออกมาเพียงไม่นาน รวมไปถึงต้องอย่าลืมว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของดาวแซนดราที่ถูกธานอสบุกไปชิงมณีมาเหมือนกัน แต่แฟนๆ MCU ก็ยังคงมีความหวัง ที่จะได้เห็นโนวาชื่อดัง อย่างริชาร์ดไรเดอร์ปรากฏตัวออกมาอยู่ดี เพราะเขาคือตัวละครที่มีเอี่ยวกับทีมการเดียนแบบเต็มๆ และถ้าหากตัวละครนี้มาจริงๆ เขาเองก็อาจจะมีส่วนในการรวมทีมเพื่อสู้กับวายร้ายอย่างอดัมวอลล็อกก็เป็นได้ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเขาจะปรากฏออกมาในช่วงกลางเรื่องเลย หรือว่าจะมาในรูปแบบของ End Credit เพื่อปูทางไปในภาพยนตร์เดี่ยว ใครจะตายในภาคนี้ ถือว่าเป็นธรรมเนียมของภาพยนตร์แนวรวมทีมของมาเวลเลยก็ว่าได้ ที่มักจะมีตัวละครส่อแววตายในภาคส่งท้ายอยู่เสมอ ซึ่งมาถึงจุดนี้แฟนๆ ก็คงจะทำใจไม่ได้แน่นอน ที่จะต้องมาเห็นใครคนใดคนหนึ่งในภาพยนตร์หรือในทีม จากเราไปแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับกรูทในภาคแรก ยอนดูในภาคที่ 2 หรือกาโมราใน Avenger Infinity War แถมเจมส์กันก็ยังยืนยันออกมาแล้วว่าจะมีคนตายในภาคนี้แน่นอน และก็จะเป็นการตายที่สะเทือนใจสุดๆ ซึ่งถ้าหากมีการบิวเรื่องราวของร็อกเก็ตหรือไม่ก็แดร็กที่มีปมดราม่าในอดีตอีกเยอะขึ้นมา 2 ตัวละครนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์จบเรื่องราวของตัวเองลงไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่สำหรับแฟนๆแล้ว มันก็น่าจะเป็นเรื่องยากในการทำใจจริงๆ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการคาดเดา สิ่งที่เราอาจจะได้เห็นใน Guardian of the Galaxy Volume 3 ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับแฟนๆ ภาพยนตร์ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีความหมายมากๆ ในแง่ของความรู้สึกแบบพิเศษ ที่เรื่องไหนๆจาก MCU ก็ไม่สามารถมอบมาให้ได้ และเมื่อถึงเวลาที่เรื่องราวมันจะจบ เราก็คงจะต้องยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าเจมส์กันและมาเวลอาจจะเปลี่ยนใจ เดินหน้าสร้างเรื่องราวของทีม Guardian ต่อไปในอนาคตเรื่อยๆอีกนิด แบบที่ต่อกำลังทำอยู่ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะยังไงสมาชิกในทีมหลายๆ คน ก็น่าจะยังกลับมามีบทบาทในจักรวาลภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอยู่แล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ มีอะไรที่อยากจะเห็นใน Guardian of the Galaxy Volume 3 หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ นอกเหนือจากที่พวกเรายกตัวอย่างไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ